สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับมีข่าวสารครับของกาชาใหม่ครับ ซึ่งเป็นกาชาที่จะมาหลังจากกาชาของ Treasure Map จบลงไปนะครับ กาชาตอนนี้จบวันไหนกาชาพวกนี้ก็จะมาต่อจากกาชาตอนนี้เนาะ ซึ่งผมใช้คำว่าพวกนี้ครับ เพราะกาชาของข่าววันนี้หรือคลิปวันนี้ครับ มีมากกว่าหนึ่งกาชาครับที่จะมานะ ค่อนข้างจะเป็นการดักที่หลายชั้นมากๆ <laughs> เพราะเดี๋ยวประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ครับ วันที่ ยี่สิบห้า นี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ ก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ครับ คืออีเวนต์ของฉลองครบรอบ หก ปีของเซิร์ฟเวอร์ Global มานะครับ นี่คือกาชาหลอก กาชาดักเพชร กาชาเขาดาวก็แล้วแต่จะเรียกเนาะก่อนที่จะมีอีเวนต์ หก ปีมานะครับ ก็กาชาแรกครับ คือกาชาของ พี วี พี ครับ หรือกาชาของ Pirate Rumble นะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ๆก็คือ ออสครับ แล้วก็จะเพิ่ม rate ออกของแชงคูดวันฮาโลวีนด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม rate ออกของคาตาคุริ super type สีม่วงด้วยนะครับ ซึ่งกาชานะครับ เปิดครั้งแรกครับ สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สองครับ ก็จะได้ตัวละครของ พี วี พี หนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับ เปิด สาม ครั้งการันตีใบแดง เปิด สี่ ครั้งก็เสีย หนึ่ง เพชรนะครับ ก็เปิด ห้า ครั้งการันตีออสตัวละครใหม่ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เปิด หก ครั้งก็ได้ตัวละครของ พี วี พี หนึ่ง ตัวนะครับ ก็กาชานี้ถ้าคุณต้องการเปิดก็คือเปิดเพื่อหวังหาตัวละครของ พี วี พี เอามาใส่ทีมเอามาลงเล่นเนาะกาชาของ พี วี พี ครับ แล้วก็กาชาของอีเวนต์ดาบดำนะครับ ซึ่งอีเวนต์ดาบดำก็คือเป็นอีเวนต์เพื่อเราจะลงเล่นเพื่อจะเก็บสะสมดาบดำนะครับ หรือดาบของมีฮอคเนาะเก็บสะสมเพื่อจะเอาไปแลกรางวัลนะครับ ก็เป็นอีเวนต์เก็บสะสมของเนาะ ซึ่งกาชานะครับจะมีการเพิ่ม rate ออกของลูฟี่ super type สีแดง แล้วก็ลอ super type สีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครพิเศษครับก็คือบิ๊กมัมและก็พุดดิ้งจังกลับมานะครับ คือบิ๊กมัมกับพุดดิ้งจังนี้คือตัวละครพิเศษนะครับที่เอาไว้ลงอีเวนต์เนาะก็จะช่วยเพิ่มของ drop จะช่วยเพิ่มทำให้ผ่านด่านง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็กาชานะครับเปิดครั้งแรก สามสิบ เพชรเปิดครั้งที่สอง การันตีใบแดงเปิด สาม ครั้งได้บิ๊กมัมหนึ่งตัว เปิด สี่ ครั้งเสีย หนึ่ง เพชร เปิดห้าอ่าเปิด หก ครั้ง เปิด หก ครั้งการันตีพุดดิ้งหนึ่งตัวนะครับ ก็เปิด สาม ครั้งได้บิ๊กมัมเปิด หก ครั้งได้พุดดิ้งหนึ่งตัวนะครับ กาชาของอีเวนต์ดาบดำนะครับ แล้วก็กาชาของอีเวนต์ใหม่อีกอันหนึ่งครับ คือรู้สึกว่าจะมีอีเวนต์ใหม่มาสองอันเลยเนาะ อีเวนต์ของ Big Mom Pudding จัง แล้วก็อีเวนต์ของ คอร์ซอน แล้วก็ไวโอเลตมานะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวละครพิเศษเหมือนกัน กาชาของอีเวนต์นะครับ ก็เปิดครั้งแรก สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สองก็การันตีใบแดง เปิด สาม ครั้งการันตีไวโอเลต เปิด สี่ ครั้งเสีย หนึ่ง เพชร เปิด หก ครั้ง การันตีคอร์ซอน หนึ่ง ตัวนะครับ ก็เป็นกาชาของอีเวนต์ เหมือนกาชาของบิ๊กมัมและก็พุดดิ้งจังเดะเดะนะครับ กาชาอีเวนต์ ก็หมายความว่าเดี๋ยวจะมีอีเวนต์ใหม่มา สอง อีเวนต์เลย และก็กาชาอีเวนต์ก็มา สอง กาชาเลย แล้วก็กาชาของ พี วี พี หนึ่ง กาชาเลย แต่ยังไม่จบ ยังไม่จบ กาชาสุดท้ายเนี่ยแหละ คือของจริงครับ และก็กาชาสุดท้ายครับ กาชานี้ต้องเรียกว่าเป็นกาชาอภิมหาดักเพชรโคตรโคตร <laughs> โคตรโคตรครับ นี่คือกาชาของ เขาดาวหกปีครับ นี่คือกาชาเขาดาวนะครับ ไม่ใช่กาชาหกปีนะ นี่คือแค่เขาดาว แต่เป็นการเขาดาวที่ อือหือ มันน่าเสียเพชรเหลือเกินครับ เพราะกาชานี้คือ กาชาของโอเด้งและโรเจอร์ครับ กลับมาแล้วครับ <laughs> มันเอาโอเด้งและก็โรเจอร์ครับ มาเป็นกาชาดักครับ โอ้โห บันไดโคตรร้ายเลย เอาตรงๆเลยคือโคตรร้ายเลยครับ คือนี่คือกาชาเขาดาวนะครับ กาชาเขาดาวก่อนจะฉลองหกปี และมันเอาโรเจอร์กับโอเด้งเนี่ยมาใส่ในกาชาเขาดาว โอ้โห คือตอนแรกเนี่ยหลายคนเขาคิดกันครับว่ากาชาหกปีเนี่ยโรเจอร์กับโอเด้งเนี่ยมันต้องมาด้วยแน่ๆเลย แต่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 บันไดเอาโอเด้งกับโรเจอร์มาใส่ก่อนกาชาหกปีซะงั้นแหละ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ากาชาหกปีเนี่ย จะมีโรเจอร์หรือโอเด้งหรือเปล่า คือไม่รู้เลย แต่ตอนนี้คือกาชาเขาดาวเนี่ยมันมีโรเจอร์กับโอเด้ง ซึ่งโรเจอร์กับโอเด้งนั้นคือตัวละครพิเศษที่จะหาได้จากกาชาของมันเท่านั้นนะครับ กาชาอื่นๆหาไม่ได้ด้วย เฮ้อ บันได <laughs> บันไดมันร้าย ร้ายมากๆครับ ซึ่งกาชานี้ rate ของกาชาคือปกตินะครับ rate ไม่เพิ่มนะ rate ปกตินะครับ กาชาโรเจอร์โอเด้ง กลับมาแล้วครับ ซึ่งกาชานะครับ เปิดครั้งแรกก็ สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า ก็เสีย ห้าสิบ เพชร แล้วก็ได้ใบแดงหนึ่งใบนะครับ การันตีเลยเนาะ ก็หลังจากครั้งที่สองขึ้นไปก็ได้ใบแดงหมดเลยนะครับ ก็เป็นกาชาที่ step ง่ายๆเลย คือเปิดครั้งแรก สามสิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เสีย ห้าสิบ เพชร แล้วก็ได้ใบแดงหนึ่งใบเนาะ กาชาปกติทั่วไป ซึ่ง เฮ้ย <laughs> ขอเฮ้ยอีกรอบหนึ่งครับ บันไดมันร้าย บันไดมันร้ายจริงๆ คือไม่คิดอะเอาเอาตรงๆเลยนะ คือผมไม่คิดเลยครับว่าบันไดจะเล่นอย่างเงี้ย อย่างนี้นะ เอาตรงๆเลยคือมีคนเปิดเยอะแน่ๆครับ เพราะคนที่ไม่มีโรเจอร์กับโอเด้งเนี่ย ผมเชื่อว่าอยากได้แน่ๆ คือผมจะไม่ฟันธงนะครับ ไม่ฟันธงว่า หก ปีเนี่ยโรเจอร์โอเด้งจะมาด้วยหรือเปล่า ผมจะไม่ฟันธง แต่ถ้าใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีเนาะ rate กาชาปกติทั่วไปนะครับ ข่าวสารอีเวนต์ของกาชาใหม่ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็มีกาชาใหม่ทั้งหมดก็คือ สี่ กาชาครับ กาชาอีเวนต์สองกาชา กาชา พี วี พี หนึ่ง กาชา แล้วก็กาชาอภิมหาดักเพชร โคตรโคตรหนึ่งกาชาครับ กาชาเขาดาวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ นี่กับตะคิมนะ สวัสดีครับ